เอาละ ก็ สวัสดีเช่นเคยนะครับ ก็กำลังจะกลับบ้านนะฮะ ฝนตกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เปียกแฉะอย่างที่เห็นเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะตกอีกหรือเปล่านะซึ่ง ถ้าดูจาก ฟ้านะครับตอนที่เดินมาตรงเนี้ยเมื่อกี้ข้างหน้าเนี่ย มีแววนะครับมีแวว ผมลืมกล้องหลังว่ะ โอเคได้แล้ว กล้องหลังใส่ตรงนี้ ฝาปิดครบ น้ำไม่เข้าแน่นอน เปิดปั๊บ เจ๋ง อ้าวลืมสตาร์ทเครื่อง เครื่องต้องอุ่นไว้ก่อนเลย พรุ่งนี้น่าจะได้เวลาเติมน้ำมันนะครับ ไม่น่าละเติมพรุ่งนี้ ลืมกดตังค์อีกแล้ว ไม่เป็นไร เส้นตายวันที่5จ่ายค่าห้อง เดี๋ยวขับไปต้องขับเบาๆหน่อยนะเพราะว่า รถเพิ่งสตาร์ทนะครับ โอเค ไปกันเลย ปล่อยให้เครื่องมันดันไปเองแล้วกัน ไม่ต้องไปเร่งคันเร่งอะไร เกียร์หนึ่งก็วิ่งได้10อยู่นะโอ้ ขาวจั๊วเมื่อกี้ <laughs> ใครกลัวฟ้ากลัวฝนก็ ต้องมีหนาวกันบ้างแหละนะ โอ้ยเบรก หนึบเลยว่ะ มันเปียก เปียก มันหนึบแบบงงๆนะฮะโอเคปกติ มันแห้งหรือมันเปียกไม่รู้นะ รู้แต่ว่ามันหนึบก็โอเคละ ก็ตามหลักแล้วนะครับรถเคลื่อนไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ2 เมตร 3 เมตรเนี่ย4 เมตร 5 เมตรอะประมาณนี้ก็ทดสอบเบรกเลยนะครับว่าอยู่ไหมนะ เบรกปกติไหม เครื่องเย็นเอ้ยเครื่องยนต์นะครับ เพิ่งจะ2 ขีดเอง ความร้อน ก็ ค่อยๆเปิดคันเร่งก็แล้วกันนะ ขยะว่ะโอเค ข้างหน้า กี่60 วินะครับข้างหน้า เช็คก่อน ผมบิดหนักไปหน่อย เครื่องยนต์ยังเย็นอยู่เลย <laughs> เสียงรอบรถมันเสียงไม่ใช่เสียงรอบดิเสียงเครื่องนะฮะ ยังบ่งบอกเลยว่ายังแน่นๆอยู่นะฮะ คำว่าแน่นนี่คือ เครื่องมันยัง ไม่ร้อนเลยอ่ะ <laughs> มันแน่นแปลกๆนะครับคือไม่ใช่เสียงเครื่องปกติ โอ้ย มีคนด้วย ไม่รู้มีไฟเบรกอ่ะโอเคมีไฟเบรกนะครับ ออกไปแล้วนะ <laughs> ก็เราบ้างแหละที่วิ่งตรงนี้ อีซูซูนะครับผม ดูจากถนนที่แห้งนี่ก็ แห้งอะนะตกอีกแล้วว่ะ <laughs> เวียนเอ้ย ผมจะรีบดีไหม ถ้ามันตกปอไปอย่างนี้ไปเรื่อยมันก็โอเคนะครับ โอเคผมต้องเร่งหน่อยแล้วแหละนะฮะฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว เครื่อง3 ขีดละความร้อน ได้อยู่ครับ ขออนุญาตขับเร็วนิดหน่อยนะ ลงเม็ดแล้วครับลงเม็ดแล้ว ตรงนี้ช้าหน่อย เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอเคออกซ้าย รีบหน่อยก็แล้วกัน แต่ก็ต้องระวังนะครับ เอ็มสแลชคันนี้ชะลอเลย ตามเขาไปก่อน ดูท่าทีก่อนนะครับ มีรถจะออกว่ะออกไหม เอ็มสแลชคันนี้ก็รีบนะฮะ เขาไม่ยอมไปแสดงว่าเขาให้เราไป รอก่อนรอก่อน คันนี้เอาไงวะ ขออนุญาตขับเร็วนิดนึงนะ ยังไม่ถือว่าตกหนักนะครับ โอ้ยตรงนี้ลื่นตรงนี้ลื่นระวังระวังระวัง เห็นละ เขาเบรกกระชั้นชิดนะครับ ผมต้องตีไฟเลี้ยวเป็นระยะระยะนะครับเพื่อให้ข้างหลังรู้ว่าเรากำลังจะเบรกนะฮะ คือบางคนอาจจะแยกไม่ออกว่าเอ้ยอันนี้ไฟเบรกหรือว่าไฟท้ายธรรมดา เราก็ต้องส่งสัญญาณหน่อยนะครับเป็นไฟกระพริบก็ดีนะ มีคันหนึ่งจะเลี้ยวข้างหน้าละเลี้ยวซ้าย ตรงนี้ผมขอไม่เร่งแล้วกัน โอเค ระวังนะเขาจะเลี้ยวนะ อ้าวยังไงล่ะนี่ มีอะไรกันหรือเปล่าเนาะ สีหน้าผู้ชายก็ที่ลงรถคนแรกก็มีความไม่พอใจอยู่นะฮะ ผมว่าน่าจะคุยกันไม่ลงตัวนะ ตั้งแต่ชะลอตรง ตอนทางลงมาแล้วอ่ะ นะครับ แต่ถ้าโอเคแยกย้ายกันด้วยดีมันก็ไม่มีอะไรนะฮะ โอ้นี่กลางร่มเลยว่ะ <laughs> ผมว่าไม่กลางดีกว่านะ ไม่คุ้มนะครับ ขับรถมันควรจะขับสองมือนะ อันตรายนะครับขับมือเดียวอ่ะ มีอะไรมามันเอาไม่อยู่นะ ขับรถกลางร่มผมยอมเปียกดีกว่าถ้าให้ขับรถกลางร่ม กลัวเปียกแต่ไม่กลัวอุบัติเหตุแปลกคนนะครับ ได้ไหมเฮียผมจะออกขวานะ โอเคเฮียให้ละ โอเคระวังหน่อยระวังหน่อยบนสะพาน ขับรถถนนอย่างนี้ก็ต้องมีสติมากๆนะครับแล้วก็มีความระวังสูง สำหรับผมที่ขับรถตามตูดคันนี้ถือว่าเว้นระยะใกล้นะครับ ไม่ใช่ระยะปลอดภัยนะเมื่อกี้ ตอนนี้ผมก็เว้นห่างๆละ ผมจะออกขวานะครับเอ้ยออกซ้าย โอเค ต้องนำหน้าเขาก่อนแล้วก็ตีไฟเลี้ยวขวา โอเค ทางลงแล้วนะครับระวังด้วยนะตรงนี้ โอ้ยท้ายปัด <laughs> คราวนี้จะตรงไหมอ่ะ นี่ผมเชียนเกียร์เบาๆนะฮะยังไงล่ะท้ายปัด บอกเลยว่าการที่ท้ายปัดนะครับสำหรับผมนะ ผมมีความชินนะครับ เพราะผมเจอเกือบทุกวัน ไม่ใช่เรื่องใหม่เรื่องแปลกอะไรผม ทำให้ผมไม่ตกใจแล้วก็ไม่เหวอนะครับ แล้วก็รู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดท้ายปัดเนี่ยเราจะควบคุมยังไงนะครับ เพื่อให้รถ ยังควบคุมได้อยู่นะเอาว่าง่ายๆนะฮะ มีความเคยชินนะครับ ไอ้ที่บอกว่า slipper clutch Ninja 400อะนะฮะ มันดีครับมันดี แต่ถ้าเรื่องการรอล็อกอ่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรผมมากนะครับ วิธีแก้ก็คือ ขับช้าๆนะฮะใช้รอบให้ไม่สูงจนเกินไปไม่ต่ำจนเกินไปนะครับพอดีอ่ะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ขับช้าๆแค่นั้นแหละครับจบแล้วไม่มีอะไร ง่ายมากครับการขับรถ ขับรอบให้สัมพันธ์นะครับ ความเร็วไม่เยอะจนเกินไป slipper clutch ช่วยผมอยู่อย่างเดียวครับคือ กำคลัตช์ง่าย <laughs> นะครับแต่คลัตช์แข็งๆนี่ผมกำมาหมดแล้วนะ Honda LS นะครับ Yamaha Tiara Honda Tena โอ้นะฮะ Wave Z คลัตช์แข็งๆนี่ผมกำมาหมดแล้วนะ กำจนนิ้วซ้ายนี่ มีความเคยชินนะ แต่ถ้าบอกว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างผมก็ตอบไม่ถูกว่ะ ทำไมเป๋ๆเนี่ยใจเย็นใจเย็น คันนี้ยังไงวะเนี่ย คงไม่เล่นโทรศัพท์ใช่ไหม มันแปลกๆเว้ย <laughs> เมื่อกี้จะไปเบียดรถบรรทุกอยู่แล้วนะครับรถหกล้ออะ รถหกล้อเขาอยู่เลนดีๆนะ แต่พี่แกเป๋มาเรื่อยๆอ่ะเนี่ยเป๋ประมาณผมเนี่ย อย่าออกมานะ มีเรื่องมากมายนะครับ แล้วแต่จะมองว่ายังไง เดี๋ยวเว้นแค่นี้พอ ไม่มีใครตามหลังผม มีก็มีไกลๆ อ่ะแซงแล้วกันนะ หวังว่าจะไม่มีใครมาตัดผมตอนนี้นะ ผมก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ แต่ที่แน่ผมกำเบรกเต็มนะฮะ เพราะรถผมมี ABS <laughs> ผมเช็ครถตลอดนะครับ เวลาถนนลื่นๆเนี่ยบางทีผมก็เหยียบให้ ABS มันทำงานเล่นนะฮะเพื่อเช็คดูว่าเฮ้ยมันยังอยู่ไหม ABS ยังอยู่กับรถเราไหมนะครับ แต่ส่วนใหญ่ test ล้อหลังนะฮะล้อหน้าก็จะมี test บางแบบบางจังหวะที่มันชัวร์จริงๆนะครับ นั่นแหละถึงจะ test ส่วนใหญ่ผมใช้เบรกหลังมากกว่านะครับ เบรกหน้าไม่ค่อยใช้นะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมขับช้านะครับ แล้วก็เผื่ออะไรเสมอนะฮะ ทำให้เบรกหลังถูกใช้มากกว่าเบรกหน้านะครับซึ่งจริงๆแล้วเบรกที่ใช้อยู่ก็คือเบรกหน้านะครับ ใช้แบบหยุดจริงๆนะเบรกหน้านะครับ เบรกหลังเป็นแค่ตัวชะลอเฉยๆ ถ้าไม่แบบว่า ต้องหยุดจึกจริงๆนะครับผมถึงจะใช้เบรกหลังเบรกหน้านะครับ โอเค น่ากลัวครับเราเจอรถติดแล้วนะฮะตอนนี้ ถนนรามคำแหง หวังว่าจะมีช่องให้เราไปนะ ไม่มีก็ต้องรอนะฮะรอจนกว่าจะมีช่อง ผมว่าผมจะตัดตามคันนี้แหละขอรถเก๋งเขาเอา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เขาให้ทางก็ต้องขอบคุณตามมารยาทนะครับ <laughs> ให้เขาชื่นใจหน่อยนะฮะเพราะว่าเขามีน้ำใจให้เรานะ เฮ้ยตกแล้วว่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ชนมากับเปียกไม่คุ้มเลยนะ ยอมเปียกดีกว่าฮะ ข้างหลังเหมือนจะรีบแซงผมนะ <laughs> บินได้ก็บินไปเลยนะ โอเคคันนี้จะเลี้ยวแล้ว กระหน่ำมาแล้วนะ <laughs> ผมต้องรีบปิดโทรศัพท์แล้วแหละนะ แต่ตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากไปก่อน เวนแล้วฮะกระหน่ำมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยรถยนต์ไม่ผิดนะพี่ไปจี้เขาเอง รถยนต์ไม่ผิดเลย ไปจี้เขาเอง โอ้ ยีตาครับผม เดี๋ยวตำดากหนูเด้อ เอาล่ะอาจจะได้เห็นผมพับรถก็บ้างนะ เอาเว้ย <laughs> โอ้ยเลย ตกเฉยเลยว่ะ ไม่เป็นไรใต้สะพานละ น่าจะรอดนะครับผม โอ้ยเอานี่ก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้ตายตายตาย มันใช่ไหมเนี่ยจอดตรงเนี้ย โอ้เดี๋ยว ขอปิดก่อนวะ <laughs> ปิดสิลูก เฮ้ยไม่ใช่ restart คงไม่มีใครมาเสียบดากเราตอนนี้นะ โอ้ยตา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 ย เอ้านี่เราลืมปิดกระเป๋าแล้ว โอ้โหเปียกทั้งทาง เดี๋ยวเนอะขับรถลืมปิดกระเป๋านะฮะ เดี๋ยว โอเค ไปเว้ย ว้ายโอ้ย บันเทิงบันเทิง <laughs> ยอมเปียกดีกว่า กี่คันวะเนี่ย1 2โอเคเขาให้แล้วแหละ ขอบคุณหลายๆระวังเด้อระวังเด้อ โอเคมันก็ตกแค่นั้นแหละนะ <laughs> เฮ้ยเอาวะเขียวแล้ววะ นินจา400สีเขียวข้างหน้านะครับ400หรือ250ไม่รู้ ไปพี่ไป ตัวมาตรงนี้แหละ น่าจะ400นะเออ400นะครับ ว้าว ว้าว <laughs> เห็นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องสนุกนะครับผม เบาๆกันหน่อยเด้อ ระวังลื่นใส่ดากเขาเด้อ นินจา400พับกระจกวะ <laughs> ระวังระวังระวัง สวย ผมกับเขามี ABS ทั้งคู่นะฮะ มันไม่ได้กลัวเรื่องล้อล็อกสักเท่าไหร่หรอก เอาไปถ้าเขาไปได้ผมก็ไปได้อะนะ เพราะเรามันรถรุ่นเดียวกัน โอเค อ่านเกมก่อน ไฟเขียวแล้ววะ แต่เขาพับกระจกนะเขาจะไปไวกว่าผมหน่อย เยอะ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  เฮ้ย แขนผมเริ่มสั่นแล้วผมหิวข้าว โว้ว <laughs> โอเค โอเกียร์หนึ่งแล้วกัน ทดเลยนะครับ เข้าเลยเฮียเข้าเลย เข้าเลย อาตีไฟเลี้ยวให้ละ เข้าเลยเข้าเลย <laughs> คือความสนุกของขับมอไซค์มันก็คือตื่นเต้นอย่างนี้แหละครับนะ ตื่นเต้นปนอันตราย นะครับ มันคือความท้าทายที่ คนไม่ขับไม่รู้นะครับบอกเลย ยิ่งเป็นรถซีซีสูงๆเครื่องแรงๆนะครับ อย่างนี้แหละนะ <laughs> มันจะมีความท้าทายที่ว่ามันอันแบบมันอันตราย นะ โอ้ย ระวังหน่อยระวังหน่อยเบรกแล้วเบรกแล้ว ไม่รู้จะเบรกแบบไหนนะ ถ้าเบรกหนักเราก็ต้องหนักอ่ะ เว้นหน่อย เราเดาไม่ได้ครับว่าเขาจะเบรกแบบไหนโอ้เต็มหน้าเลย <laughs> เอาไงมีใครตัดไหม ว่ามา1 2 2นะครับแค่สองแค่สอง ขับเสียงดังไว้หน่อย ข้างหน้ามีรถไฟผ่าหมากหนึ่ง เฮ้ยเกียร์ว่าง <laughs> วืดเลย โอ้ย เท้าเบาไปหน่อยครับ ไปจบคลิปเท่านี้สวัสดีครับ